By the Way podcast. Make your journey worthwhile.
EP นี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยค่ะ เพราะว่าจะมาตีแผ่ในเรื่องของการอ่านหนังสือสำหรับคนไม่มีเวลาเนี่ย อ่านยังไงให้รู้สึกว่า productive ที่สุดนะคะ ก็ขอเรียกครูบาอาจารย์นะคะ ก็คือเอามาจากหนังสือ The Lost Skill ก็คือหนังสือทักษะที่หายไปในศตวรรษที่ 21 นะคะ ของคุณนพดล ร่มโพธิ์ คุณจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าบางท่านเนี่ย หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาอ่านหนังสือ ได้น้อย บางคนอ่านหนังสือได้เยอะ แล้วบางคนอ่านหนังสือไวมาก อย่างเช่น1เดือนเนี่ย บางคนอ่านได้แบบ5เล่ม6เล่มเลย บางคนได้เล่มเดียว นะคะ แล้วก็บางคนแบบอาจจะมีในส่วนของข้ออ้างเรื่องของเวลา หรือว่าบางคนทำงาน หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่มีเวลาสำหรับในการทำสิ่งนั้นจริงๆนะคะ ก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ที่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ย ก็คือเทคนิคของการอ่านหนังสือสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ว่าทำยังไงถึงอาจจะทำให้การที่มีเวลาสั้นๆ หรือว่ามีเวลาแค่นี้เนี่ย มัน productive ที่สุด มันทำให้เราเก็บได้ทุกเม็ด แล้วก็รู้สึกอยากอ่านนะนะคะ เขาก็รวบรวมมา ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ เพราะว่าต้าเป็นคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกัน เหมือนวันนึงก็ทำงาน 24 ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลาทำงานไปเกือบ 18 ชั่วโมง ทั้งที่การทำงาน productive ที่สุดใช้เวลาแค่ 6 ชั่วโมงนะคะ ก็ได้มาประมาณนี้เนาะ เอามาจากหนังสือก็ 1 เขาบอกว่า ให้อ่านในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน นะคะ ข้อนี้ดี จริงๆก็ดีทุกข้อแหละ ข้อนี้ต้องว่า work เพราะว่า เราน่าจะมันเป็นเหมือน common sense ว่าถ้าสมมุติเราชอบอะไรหรือเราต้องการทำอะไรจริงๆเราจะทำให้มันออกมาดีได้ แม้ว่าคนอื่นจะทำไม่ดีเราก็ไม่สนใจนะคะ แต่ว่าเราชอบอ่ะฉันชอบสิ่งนี้อ่ะฉันก็ทำออกมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกหนังสือในการเข้าเชลฟ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่พยายามเลือกหนังสือที่ชอบ เพราะต้าเชื่อว่าการอ่านนี่แหละเป็นการฝึกฝนที่มันเป็น work skill หนึ่งเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เราได้อ่านหนังสือมันจะทำให้หนังสือเล่มนั้นไม่สามารถตีกรอบได้ มันเหมือนออกมาจากตัวหนังสือ มันยังทำให้คุณแบบเกิดจินตนาการอะไรหลายๆอย่างในการพัฒนาตัวเอง ทำให้ความรู้แตกฉานแบบไปเรื่อยๆ มีความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามเลือกหนังสือที่ชอบก่อนละกัน 2ค่ะ เขาบอกว่า ให้หาช่วงเวลาสงบในการอ่าน ต้าเชื่อว่าหลายคนเป็นนะ คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นหรือเปล่านะคะ ก็ลองไปสังเกตตัวเองดูว่าถ้าสมมติเราเปิดเพลงดังๆ หรือว่าข้างบ้านมีการแบบเจาะสว่านทำบ้านรีโนเวทอะไรเงี้ย มันก็ไม่สามารถอ่านแล้วแบบรู้เรื่องได้เนาะ บางคนก็อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะต้องปลีกวิเวกเลย อาจจะต้องหาช่วงเวลาที่เป็น prime time สั้นๆที่ไม่ค่อยมีเสียง หรือว่าสงบสงบมาอ่านนะคะ ก็3ค่ะ ข้อ3เนี่ยมีหนังสือเตรียมไว้ทุกที่ เอาง่ายๆต้าเป็นคนที่พกหนังสือไปทุกที่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนจิตวิทยาในการโน้มน้าว ก็คือ ใน กระเป๋าผ้าที่พกอ่ะจะมีหนังสือเสมอ พอทำให้เรารู้สึกเห็นหรือว่าบางทีต่อให้เราแบบเห็นแล้วเรามองข้ามอ่ะมันก็ยังปรากฏในตาแล้วรู้สึกว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเราอ่านแล้วกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้เอาใหม่นะอะไรเงี้ยมันก็ยังมีแบบจิตวิทยาที่ทำให้เราอยากทำอยากหยิบขึ้นมาอ่านเพราะมันอยู่ใกล้สายตาอยู่ใกล้มือนะคะ ข้อที่4ค่ะเทคนิคการอ่านหนังสือสำหรับคนที่ไม่มีเวลาคืออ่านหลายๆเล่มพร้อมกัน ประเด็นนี้หลายท่านก็อาจจะงงว่าทำไมต้องอ่านหลายๆเล่มพร้อมกันวะทั้งๆที่อ่านเล่มเดียวให้มันหมดก่อนมันเปลืองหนังสือหรือเปล่ามันเปลืองเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากที่จะให้ทุกท่านมองอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่สมมุติว่าเรามีหนังสืออยู่ประมาณ4ประเภทอาจจะเป็นจิตวิทยาการเงินการลงทุน การพัฒนาตัวเองแล้วก็ เรื่องของปรัชญาอะไรเงี้ยคือเหมือนเส้นการอ่านหรือว่าแบบ การจำแนกประเภทอะมันคนละอย่างกันเลยแล้วถ้าสมมติเราอ่านตรงนี้เบื่อเราอาจจะชอบอ่านอีกแนวนึงหรืออาจจะเป็นแนวการ์ตูนแฟนตาซีอะไรเงี้ยนะคะซึ่งก็อ่านหลายๆเล่มพร้อมกันมันสลับกลับมาอ่านได้บ้างนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติคุณกลัวลืมหนังสือเล่มนี้ถ้าโดดไปอ่านหนังสือเล่มนี้มันก็ลืมอยู่ดีค่ะหรือว่าเราอ่านหนังสือเล่มนี้จบ สักพักเราก็ลืมอยู่ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่า ของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้สามารถจดจำได้ทั้ง360หน้าที่เราอ่านหนังสือ1เล่มหรอกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถสลับไปสลับมาแต่ที่สำคัญคืออยากให้มัน perfect หรือว่าแบบดีจริงๆก็คือการกลับมาอ่านแล้วก็การกลับมาทบทวนซ้ำๆแล้วก็อย่าลืมว่ามันไม่มีความ perfect ในเรื่องของการอ่านเราต้องจดจำได้ทุกบรรทัดทุกสถานการณ์ทุกเรื่องนะคะเราอาจจะต้อง ก็ต้องเข้าใจว่ามันเก็บได้ไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการสลับการอ่านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งในเทคนิคการอ่านสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกันค่ะข้อ5อ่านอีบุ๊กแท็บเล็ตนะคะหรือว่าแบบก็ซื้อหนังสือที่มันเป็นหนังสือแบบอยู่ในแท็บเล็ตมาอ่านนะคะส่วนนี้ก็ เพิ่มให้เราในตรงที่เรารู้สึกว่าเราติดมือถือเนาะสะดวกพกพาแล้วก็มันมีแอปพลิเคชันที่ทำให้เราเข้าไปอ่านได้ง่ายๆนะคะก็อาจจะแบ่งเวลาสักประมาณ50นาทีหรือว่าแบบต่อคิวทานอาหารนะสมมติเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอ่านได้ง่ายๆในเวลาที่เราต่อแถวซึ่งเราก็จะ generate เวลาได้นะคะ ข้อที่6ค่ะก็คือฟังหนังสือเสียง ในรถหรือขณะออกกำลังกายตรงนี้ช่วยได้บ้างนะคะเพราะว่าอย่างเช่นไปออกกำลังกายเนี่ยอาจจะมีการ cardio เกิดขึ้นหรือว่าเดินทางแล้วก็อาจจะต้องฟังหนังสือเสียงเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ก็ได้ทั้งหนังสือตรงนั้นที่เป็นสรุปแล้วก็บางทีหนังสือหลายๆเล่มที่มี podcaster ออกมาแชร์หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าหนังสือนี้น่าสนใจจังเลยอยากที่จะไปซื้อมาอ่านเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เนาะ ข้อ7ค่ะคบเพื่อนที่ชอบอ่านหนังสือจริงๆเทคนิคเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักมาก่อนนะต้าก็ชอบอ่านหนังสือแล้วแบบเหมือนไปร้านกาแฟก็เห็นคนข้างๆเราก็แบบไปทักทายว่าอ่านหนังสือบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ environment ที่มันดีจริงๆอ่ะบางร้านก็อ่านหนังสือแบบสะบัดเลยแบบ เป็นทุกโต๊ะอ่านหนังสือเลยเราแบบไปอยู่ตรงนั้นเราก็เหมือนเป็นสังคมที่บีบให้ฉันอ่านเหมือนกัน นะคะแล้วก็8ค่ะ เขาบอกว่าอ่านแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงตรงนี้ก็ชวนให้คุณอ่านสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกันเพราะว่าบางทีคนเราจะเลือกทำในสิ่งที่มันสำคัญก่อน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยมันจะทำให้เราต้องเลือกว่าหนังสือเล่มไหนที่มีประโยชน์สำหรับเราก่อนแล้วเราก็เลือกหนังสือเล่มนั้นมานะคะก็เพราะว่าเราต้องเอาไปใช้อ่ะนะคะก็เลยต้องอาจจะต้องเลือกหนังสือเล่มนั้นมาเพราะว่าเราต้องเอามันไปใช้ประโยชน์จริงๆส่วนข้อที่9ค่ะ เขาบอกว่ายุ่งกับงานยิ่งต้องอ่าน เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เจเนเรตเวลาไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นอาจจะต้องจับตัวเองข้อนี้อาจจะต้องจับตัวเองนิดนึงนะคะว่าเรายุ่งแล้วเราทำให้แบบเราไม่ได้พัฒนาตัวเองไหมหรือว่าเรายุ่งกับงานเกินไปที่ทำให้เราเจเนเรตเวลาไปพัฒนาตัวเองไม่ได้เลยก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้การอ่านเนี่ยมีซีนเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะคะส่วนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่10ค่ะ เลือกหนังสือที่จะอ่านนะคะก็คืออาจจะต้องเลือกเหมือนข้อ1อาจจะมันข้อนี้อาจจะวนซ้ำนิดนึงก็คือเลือกจากหนังสือที่ชอบแล้วก็สนใจ โอเคค่ะต้าขออนุญาตสรุปเนาะเทคนิคการอ่านหนังสือสำหรับคนไม่มีเวลา10ข้อนะคะก็คือ1ต้องอ่านในสิ่งที่ชอบแล้วก็สนใจ2หาช่วงเวลาสงบในการอ่านค่ะแล้วก็3มีหนังสือเตรียมไว้ทุกที่พกมันไปเลยนะคะ4อ่านหลายๆเล่มพร้อมกันได้นะ5ค่ะอ่านเป็นอีบุ๊กหรือว่าอยู่ในแท็บเล็ต iPad ก็ได้นะคะแล้วก็6ฟังหนังสือเสียงในระหว่างที่อยู่ในรถออกกำลังกายหรือว่าเดินทาง7ก็คบเพื่อนที่อ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ8ก็คือไตร่ตรองประโยชน์ว่าทำไมเราถึงต้องอ่านนั่นแหละนะคะ9ตอนยุ่งกับงานนี้ต้องอ่านเลยเพราะว่าต้อง generate เวลาไปพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ10คือเลือกหนังสือที่จะอ่านให้ได้นะคะโอเคหลายท่านน่าจะได้เทคนิคในการอ่านหนังสือสำหรับคนไม่มีเวลาเพราะทุกวันนี้ได้เชื่อว่า24ชั่วโมงคุณเนี่ยคุณกลายเป็นคนที่ไม่มีเวลาเกือบทั้งประเทศแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าแบบหลายสิ่งหลายอย่างมันแบบรุมเร้าเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ ในเรื่องของปัญหาแต่เราเชื่อว่าชีวิตทุกท่านหลายคนมีปัญหาไม่มีปัญหาเลยมันก็จะไม่ครบสูตรแล้วก็ไม่สมบูรณ์ในการใช้ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็จะอาจจะเป็นเทคนิคที่ช่วยทุกท่านได้นะคะแล้วก็ไปพัฒนาได้แต่ที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ชอบอ่านหนังสืออาจจะต้องเริ่มจากหนังสือเสียงนะคะหนังสือเสียงหรือว่าอ่านพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หลายๆที่ก็ดีๆทั้งนั้นนะคะก็ขอฝากไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณหนังสือ The Lost Skill นะคะทักษะที่หายไปในศตวรรษที่ 21 ของ คุณนพดลล่มโพนะคะที่พยายามเอาแล้วก็รวบรวมเทคนิคมาให้กับ ต้าได้เอามาแบ่งปันในทุกวันนี้นะคะก็สำหรับวันนี้กีตาร์ณชาแสงคำและ By The Way Podcast ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
By The Way podcast. Make your journey worthwhile.